เงี้ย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 
ไอ้ไผ่ โอ้ ย โอ้ยไม่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ไงวะ
เช็ด
ไอ้สัตว์ตายเลย
เอาอะไรของไผ่วะ
อย่า อย่าปล่อยกู
ไม่ใช่
เอาเฮ้ย
โอ้โห
ปัญญาอ่อน
เอาไม่เอาไม่ลงเอ้ยไม่
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเปิดมาเอาเลย
ไอ้
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
กระโดดทีบขา
เหี้ย
พี่ตอง
อะไร
กระโดดทีบขา
เฮ้ยไอ้ไผ่แล้วหน
โอ้ย เป็นไผ่ร่างทองเหรอ
ไผ่ล้างทอง เอ้ย
เหี้ยแล้วโดนโดยรวมด้วยนะ
โอ้ยเอวอีผิด
เฮ้ยเอา
อ๋อ โอ้
ปิ้ว จอ ใหญ่ ใหญ่ไปไป
โอ้ยเหี้ย
เอาเลย
ไป
เพื่ออะไรพี่
ดูพวกนี้ดู
โอ้ย
ดูดิ ไม่เอาเอาล่วงไปแล้ว
โอ้ย
ปากใครวะโอ้ยเฮ้ยวงบีบวงบีบ
ล่วงไป ล่วง
วงบีบ
ซ้ำศพ
วงบีบโอ้ยกูสลบคาพัวเลย
ไอ้น้ำให้
โห น่ามา
ไอ้
โอ้เลยวะ อะไรวะ
มิสาว
เฮ้ยแล้วก็ติด
โอ้โอ้
Power
ไอ้ยังร่างทอง
Power
พี่ตองเขาร่างทองอะไป
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้แล้วขึ้นมาไม่ได้
คอหักเลย เอ้ยไอ้พี่ตอง
โอ้ เดี๋ยว พี่ตองก็ตอบคลิกใส่กูกูล่วงเลย
โอ้ยโอ้ยไปหมด
ว่าไม่โดนไปแล้ว โอ้ย เฮ้ยพี่ตองยาพี่ตองยา
โอ้ยดีจังวะโอ้ยตัวหนักโอ้ยวงบีบ
อย่าเฮ้ยทำไมพี่ตองไม่ตายผมตาย
รอเล่นเยอะกว่าไง
ไม่ให้ไม่ให้ โอ้ย
โอ้ยจิบาแล้วจิบาแล้ว เออ
เฮ้ย
พ่อในไผ่มันอยู่ข้างบน
ที่ปากกู
มันตาย
ตาย
ไอ้ปากกล้วยใส่กูไอ้เหี้ยหน้าไอ้
ใครก็หยุดกูไม่ได้
โอ้
เหี้ย
แย่แล้ว
เนี่ยผมถืออาวุธไม่ได้อะผมจะแพ้แล้วอ่ะ
พีนับแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
ไปต่ออุ้ยอุ้ยโอ้ยน้อยหนา
เฮ้ย ไอ้เกินไปเปล่าคนเราอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยพี
ขึ้นไงวะ
ต้องหยิบให้ถูกอ่ะดิเอ้ยอย่าต่อยกูไป เอ้ยเอา
ไอ้เหี้ยไปกูดรอปคลิกใส่มันพุ่งลงไปด้านล่าง
โอ้ยได้ไงวะ ขอบคุณไม่ขอบคุณ
อะไรอะ
เทคนิคอาจารย์ยอดเฮ้ยอย่า
ไอ้อะ
ไอ้เหี้ยพี่ตอง
เฮ้ยไอ้ใจเย็นเพื่อนจะเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนโอ้โห
เฮ้ยเอามันก่อนเอามันก่อน
อะไร
ไม่ไปไม่ไป
เอาไป
เอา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 
อ้าว
เอาดมแก๊สเอา
อ้าวอ้าว อ้าว
เอางี้ก็ได้เหรอ อะไรแหวโถ่เว้ย
เหี้ยอะไรเนี่ยเอาเหี้ยจะเฉย ไอ้คุย
มีมินิเกมอื่นไหมเนี่ย
อย่าเอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิเหี้ยเอาแม่งดิไอ้สัตว์
ยังไงเนี่ยเฮ้ยที่หนึ่งไอ้ที่หนึ่งอะ
อืม
หนึ่งไอ้เหี้ย
อืมหัวอะไรอ่ะ
เอาเอาเอา
ไอ้ใครเหยียบ
เฮ้ยเอา
ไอ้ไผ่
ยินปรุงเนี่ยแบบ
ดูไอ้ไว้ดูไอ้ดูไอ้ไว้
ไอ้มันยังไม่ตายอีกแล้ว
เอา
ดูไอ้ไว้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ววินมาแล้ว
มันยังไม่ตาย
เชี่ย
เอาไอ้วิ่งคู่เนี่ยรอเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอา
เดี๋ยวมึงได้รู้ได้ห่าเหี้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวมึงได้รู้เลยห่าเหี้ยอะไรอ่ะ จังหวะเนี้ยแหละ
จังหวะนี้แหละ
เอ้ยปล่อยให้ไซบีเรียนได้ขึ้นหน่อยได้โอ้
ไอ้เหี้ย ไอ้ก็ปวดท้อง
ไร
ปวดท้อง
เป็นกัปตันเนี่ยยังมีอยู่เนี่ย
Headshot
โอ้ย
เอ้
ทีมเฮดช็อต
ย โอ้
อู้
ไอ้ไผ่มันไอ้ไผ่มันหายตัวอีกแล้ว
โอ้ย
หายตัวอีกแล้วเหรอเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว จรวดจรวดจรวด
โอ้ยต้อง
อย่าโอ้โหมาหมดเลย
ไอ้จิกหัว ไม่รู้อ้อย
โอ้ ย
อยากโดนขอเลย
โอ้ยโอ้ยใครโอ้ยด่ากูด่า โอ้ย
ขึ้นมาเอวเดี๋ยวถึงขึ้นมาได้
โอ้ มา ไม่เอาไม่ดำน้ำ ไม่เอาอย่ามายุ่งไปไกลไม่เอา
ไปไปไป ลงมาไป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 
โอ้ยโอ้โหไผ่เอ้ย
ตาย ตาย
เฉียดเฉียด
ผู้ครอบครองอินเทอร์เน็ตแต่เพียงผู้เดียว
เอาตกแล้วตายเลยเหรอโอ้โหโหดจัด
เย้ไปละพี่ฝันดีฝัน้ดี
โอ
โชคดีโชคดี
เฮ้ย
ไอ้บ้าไอ้บ้า
อย่าหลักนะ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้
กระต่ายแรงม้า โอ้ย
ไอ้จีจีพี่
ตายหมัดแรงมาก
ไอ้กูยังไม่เคยชนะบ้างเขาเลยเนี่ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยพี่
ไอ้ยา
เพื่ออะไรพี่
อย่าอะไรไม่รู้ดิ
อย่าได้ก็
เฮ้ยเฮ้ยสิ่งนั้น
โอ้ยเอ้ยผักขม
ไม่ เฮ้ยอะไร
Power
หายแล้วพี่ใจเย็นพี่
ไม่ คุยกันได้นะ
เราเพื่อนกันเราเพื่อนกันเราเพื่อนกัน
Power
คุยกันได้นะ
เรา
ว้า
เฮ้ยเอาเข้าใจแล้ว
นึกเข้าไปแล้วอ่ะ
อะไรวะ
โอ้ย
เฮ้ยไปกูด้วย
ควาย
เอาไอ้เหี้ย ตายอย่างนี้ได้เหรอ
ออยร้อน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 
โอ้ยไอพี่ตอง
ฮะอะไรนะอะไรนะ
ไอ้ไอ้เหี้ยขอโทษ
ไอ้พี่ตอง
ออกไปด้วย
เฮ้ยมึงมาไงเนี่ย
ชิน
ว่าไง
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยนิว
ไอ้มาใส่ทางไทยกระโดดเตะ
พี่ตอง
โอ้ โห
เอาเหี้ยกูเหมือนเอากองไฟอีกแล้วไอ้กินกูกินกินที่กูกินกินที่กูกินกูอยู่ทีเดียวกับมึง
พี่ตอง
ไป
โอ้
พี่ตอง
ไป
เฮ้ย
ย
ตอง
อ้าว
อุ้ย
เอาเข้าเตาไปเลยมึงอะ
ไอ้พี่ตองเตะกู
เดี๋ยว เอา
ตายเลยไอ้เหี้ยพี่ตองเตะกูเข้ากองไฟ
ไปเลย
พี่จะเตะไผ่อ่ะเฮ้ยเวลาจะหมดชิบหายแล้ว ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
กองใหญ่ เอ๊ะ
ทำไมมันใส่ไม่ได้วะเฮ้ย
อ้าว
อย่า
ไอ้ดิว
แดง ไอ้แดงอีกนิดเดียว
เจโซ่
เฮ้ยเรา
อีกนิดเดียว
ชนะ
โซ่
อีกนิดเดียว
เราชนะเราชนะเรา
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยน้ำแข็งใครอะ
อ้าว
เฮ้ยไม่
เอากินพี่
ไอ้
ออกไป
ขอโทษ
ไอ้ดิวดิวออกไป
เต
ไอ้ดิวออกไป
อะ
อะไรสวยสวยสวยโอ้พี่ตออยู่ทีมเดียวกันใช่ไหมล่ะ
เอา
โอ้แม่งเอ้ย
เราแพ้ละเราแพ้ละ
ไอพี่อ่ะ อี
หนึ่งคันโยกหนึ่งคันโยก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเฮีย
ดีเฮอร์เลอร์เอลดิดีเออร์เลอร์
กินแล้วเร็ว
ไผ่สู้ๆไป
เนี่ย
ไปเออไปให้หมดไอ้เหี้ย
เออไปหมดเลย
เอาพี่ตองต่อยกูอีกแล้ว
ขอโทษ
ผมรักพี่ตองจังเลยอ่ะ
หลังจะแย่แล้วโอ้ยหลังแอนโอ้โห
ไอ้ดิวอย่าโยนกูไอ้
ไอ้กูรักมึงไว้เอง
ถ้าโอ้ยกูดิ้น
พี่ตองพี่ตองพี่ตองเหรอพี่ตังพี่ตองพี่ตอง
อย่า
อะไรอ่ะ
ไอ้กระต่ายต่อยกับ
ดิ้ง
ไอ้
ดิ้ง
ดิว
ดิ้งดิ้ง
ไอ้พี่ตอง
ดิ้ง
เอาไว้เอากู
ไม่ให้เล่นไม่เล่น
เฮ้ย
ตาเนี่ยตาเนี่ย
อายุไม่บรรลุนิติภาวะไม่ต้องเล่นเกาะแน่นๆอะไรอย่า
เอา เอวแต่ไม่ดีมากมั้ง
ไอ้ดิว อย่าอย่าอย่า
เห็นนะเปิดมามันก็เดือดมาเลย
โอ้โห
ลายผม
ไปอย่ามายุ่งกูไปไกลๆกู
นินจา
คิดจับเขาก่อน
เออ
ไอ้เหี้ยลงมากู
เฮ้ยพี่ตอง
ว้า
วันทันวันทันวันทัน วันทันยิงป่า
เนี่ยเขาปีนเสาอะไรกันวะน่ะ
โอ้
โอ้
สู้ๆนะกิน
มันเหลือแมวกับฉลามอ่ะ
เนี่ย
ไฟชนะไม่มันเนี่ย
ไอหมาเนี่ยไอหมาเนี่ย ยังไงเนี่ยเฮ้ยยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ยยังไงยังไงโอ้ย ไม่น่ารัก
ใครมันนับตาย
ใครมาอ้อมกอด
พี่ตอง
เข้าเตาไปเลยมึงอะ
ไอ้
ไอ้คิวอะ
ต่อยกูอีก
ขอโทษ เฮ้ยเทเซอร์ ไม่เอาดิวไม่ดิว
พูดคุยเลย
โอ้ยมาบุรีไข่วะเนี่ย
ไอ้ขึ้นไม่ได้
เสียด
ขึ้นไม่ได้โอ้ยไม้เหี้ยไม้คุยไม้คุยคุยหนีบคุยหนีบกูคุยหนีบกู
อีโอนายโอ
ลื่นกล้วย
โหแล้วดูเอาไม้เบียด เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไอ้สัตว์ระเบิดตัวเองตายไอ้
โอ้แล้วพี่
มาราธอนเฮ้ยกล้วย
มันไอ้เหี้ยไม่โดน
เนี่ยมันได้ไม้แบตมาดิวะดิวมา
ตายนั่น
แบตมา
ไอ้ยิ้ม
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ที่บ้านดิว ยังไง
มาทอนลันเนอร์ไม่รู้เหรอ
สัตว์
เอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
มงกุฎอะครับน้อง
อ้าว
ไอ้สัตว์ไอ้ยังไงมึง มั่ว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  ใคร
ลื่นกล้วย
เฮ้ยโลลิปอป
เล่นโลลิปอปเหี้ยเลย
โอ้ พง
ไม่หนุกเลยตายแล้วไม่หนุกเลย
ฉลาม เออหนาวหนาวเอ้ยเล่นคินก่อนดิคนดกหูเลย เอ้ยเอ้ย
เหมือนมันเอาคืนกูอะ
โอ้ยกูหมุนไปทำไม
ไอ้ดิวมึงจะดันกูไม่ได้นะ มึงลงมานี่มึงลงมามึงลงมาไอ้สัตว์
เรียบร้อย
พื้นมันลื่นนะทำไงได้
ลื่นจริง พื้นไม่เหลี่ยมเลยอะ
ดูเอาไปนู่นแล้ว
โอ้ยปาไป
เหี้ยน่ากลัวน่ากลัวจัดเลยเมื่อกี้โคตรเกลียดเลย
เอ้ยโอ้
เอากระต่ายนี่ก่อนดิว
แมวมาเฟีย
เอากระต่ายนี่
ไม่เอา
อะไรวะ
ไปด้วยกัน
ไอ้เหี้ยมึง
ไปด้วยกัน
<laughs> ฮัลโหล
แอะ ไปด้วยกัน
เนาะ
เอาวัยรุ่นก่อสร้างกู
โอ้โห ขอดูศพกอดอุศพจริงอีก
เหี้ย แล้วกูติดด่านที่ตองที่หมายเลยตอนเนี้ย
พี่ตองพี่ตอง
ยิบ
เอาเขาลงไปแล้ว
อย่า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 พี่ตองพี่ตองเราจะพากันจมนะพี่ตอง
เอา เอากูจุ่มเอา กูตายเอา
เอากูโดนอะไรตายกูโดนอะไรอ่ะ
กูขึ้นไม่ได้